ค่ะวันนี้เจี๊ยบจะพามาเลาะชมสวนของแม่เจี๊ยบนะคะ อันนี้เป็นต้นถั่วนะคะ ทุกคน ต้นมะถั่วของเฮาเนาะ แล้วก็ต้นมะละกอนะคะ ต้นมะละกอต้นนี้ไม่ค่อยดกนะคะ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่เนาะทุกคน ปลูกไว้หลายต้นนะคะ ประมาณหนึ่งสองมะสีดาแม่กระซุกแล้วนะคะ ทุกคน เออ สุไปรีโลค่ะ สุไปท่าเอารถค่ะ อืม เอารถเนาะนี่ฝรั่งนะคะ ฝรั่งกิมจูนะคะ กิมจู ลูกนี้ก็ เด็ดเลยนะคะ เด็ดเลย เราไม่ต้องไปสนเนาะ ไม่ต้องไปสนเนาะ เราเป็นเจ้าของต้นอยู่แล้ว ของเจี๊ยบไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ทุกคน มันแตก นี่ลูกที่สองนะคะ แล้วก็มาเอานะคะ อีกลูกนึง ไม่เอาปล่อยไว้ก่อนเนาะ อันนี้มะละกออีกต้นหนึ่งนะคะ ทุกคน นี่แม่เด็ดออกนะคะ เพราะว่ามันดก ย่านลมพัดเนาะค่ะ ย่านลมพัดเนาะ อันนี้อีกต้นเหมือนกันค่ะ ต้นเหมือนกัน นี่ เอา นี่ ต้นที่สาม ที่สาม ที่สี่นะคะ มะนาว มะนาว มะนาวกะ ประมาณนี้เนาะ เพิ่งปลูกนะคะ เพิ่งปลูกยัง ไม่ดกเท่าไหร่นะ อันนี้ ต้นเงาะเนาะ กำลังงาม อันนี้ต้นใบแมงลักค่ะ เยอะเลยค่ะ เยอะเลย เยอะเลย ต้นนี้แม่ตัดออกค่ะ ตัดออกมัน มันได้เยอะแล้วค่ะ ก็ ให้ดูไฮไลท์นะคะ ต้นไฮไลท์ของเราเนาะ คือต้นนี้ค่ะ มะละกอต้นนี้นะคะ ดกมาก ตั้งแต่พื้นนะคะ ทุกคน อันนี้จะนั่งแล้วนะ ให้ดู ให้ดู ดกมาก อ๋อ มดแดง มดแดง นี่ก็ ต้น ฝั่งรั้วนู้นก็เป็นของป้าเนาะ บ้านเจ๊มองไม่เห็นเนาะทุกคนนี่ หลังคาสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ของเจี๊ยบ ได้ฝรั่งมา สองลูกเนาะ มะหุง บดยากนะคะ มะหุง มะละกอนี่พอได้ตำเนาะ ใครสนใจมะละกอ นะทุกคน อืม ให้ดูบรรยากาศนะคะทุกคน อืมมะเขือก็ลายค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเก็บมะเขือไปด้วยเนาะ เก็บมะเขือไปด้วยเอาฝรั่งไว้ก่อน มักโมแม่กะบอได้เราบ่ได้มาเอาเนาะ มักถั่วนี่กะซอยสมซั่วค่ะซอยสมซั่วเราไม่ต้องปลูกนะคะทุกคน ถ้าใครปลูกแล้วเราก็มาโรยเอาเลยค่ะ อันนี้บอกเจี๊ยบนะคะไม่ต้องปลูกให้เขาปลูกให้กินค่ะ มักถั่ว เก็บไว้ไปตำเนาะทุกคนเนาะ เก็บไว้ไปตำ ประหยัดประหยัดถั่วแพงนะช่วงนี้นะ อืม ฉันก็ได้อีกแล้ว นี่ทุกคนต้นนี้ก็มีนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยไม่ต้องซื้อนะคะไม่ต้องซื้อ งาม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 ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ทุกคน นี่เนาะ โมแม่กะ อันนี้เนาะทุกคน มันเน่าละน้ำ น้ำหืมเสียดายลูกบักใหญ่ค่ะ แอบเสียดายนะคะทุกคน อันนี้ก็ปลูกหญ้าไว้ด้วยนะคะ หญ้าไว้ด้วยโอ้หน่วยนี้กันเน่าเนาะ เสียดายมากเลยฝนดี อันนี้แตงไทยนะคะแตงไทย แตงไทย มะเขือนะคะทุกคนมะเขือ เออแม่บอกอยู่ไปเก็บเอาเด้อมะเขือ ไม่ได้ไปเก็บเอานะคะทุกคน งามไม่ต้องซื้อเอาไปทำน้ำพริกเนาะ มะเขือ มีจักลูกมีจักลูก เก็บไปให้เบิดเลย ก็ต้องเอาเหลือขาต้น หน่วยนี้ก็เอา เดี๋ยวมันแก่นี่ นี่ก็เอา หมดแล้วโอ้ยเหลือ เหลือลูกนึง ค่ะทุกคนอย่าให้มันเหลือนะคะ เราต้องเก็บเอาเห็นบ่นี่มันสิเน่า กินบ่ทันแล้วมันสิเน่าค่ะเอ้า ยังบ่หมดอยู่ เบอร์มันบัง นี่ หน่วยนี้งามๆเนาะ เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ละค่ะทุกคนบรรยากาศดีๆบ้านเฮาเนาะค่ะ หลายเทื่อหลายมื้อนะคะ ถ้ามันไม่แดด มันไม่แดดเดี๋ยวเจี๊ยบจะมารีวิวเนาะ เพราะว่าที่ตรงนี้ติดกับ หนองตูบนะคะหนองตูบหนองสาธารณะนะคะ ตรงข้างหลังก็จะเป็นวิวท้องไร่ปลายนาเนาะ หลายคนหลายท่านก็ได้รับชมแล้วแหละ แต่ว่าเจี๊ยบก็อยากจะเอามาให้ทุกคนได้ชมอีกเนาะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ